ครับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอียอนะครับ ก็ได้ จัดทำเกี่ยวกับธนาคารขยะของผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอียอเพื่อเป็นการนำร่องในการจัดการขยะของชุมชน โดยตั้งเป็นธนาคารของ ผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่นะครับ วันนี้ก็มีมาเยอะเลยนะครับก็จะมีการลงทะเบียน แล้วก็มีการชั่งน้ำหนักแล้วก็คัดแยกขยะแล้วก็ทำการขายนะครับ สู้ๆครับ ครับลูกค้าขยะ <laughs> โอ้ยแลนเร็วกัก <laughs> เบียร์ของใครเนี่ย <laughs> เขียนใบสมัครสมาชิกครับสุดยอดเลยเยี่ยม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  มีสาวๆนั่งใกล้ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆ ใกล้ถึง เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนครับลงทะเบียนก่อน